เขาฝาก
ฝากมาให้เป็นอินทผลัมเนาะ
หนูลองชิมดูสิอร่อยมาก อร่อยจริง อันนี้สวนเขาอยู่สายไหมนะ
อยู่ทางไหน
จ้ะ ลองกัดดู
กรอบเลยใช่ไหม
ล้างแล้วพี่ตูนล้างแล้ว
กรอบเลยเนาะ
กรอบก็ลองชิมไหมเนี่ย นี่เนาะ
กัดแล้วหน่อยสิ
เลียก่อนก็ได้ กัดเร็วๆ
โอ้โหเสียง ลูกเลย
อือหือ เป็นไงคะ
หวาน
อร่อยกรอบ
กรอบ กรอบจริง กรอบพอดีกินแต่เหี่ยว
อ่ะ
ขอบคุณครับ
พี่จารึกเพื่อนแม่สุนารีเขาฝาก
ฝากมาให้เป็นอินทผลัมเนาะ
หนูลองชิมดูสิอร่อยมาก อร่อยจริง อันนี้สวนเขาอยู่สายไหมนะ
อยู่ทางไหน
จ้ะ ลองกัดดู
กรอบเลยใช่ไหม
ล้างแล้วพี่ตูนล้างแล้ว
กรอบเลยเนาะ
กรอบก็ลองชิมไหมเนี่ย นี่เนาะ
กัดแล้วหน่อยสิ
เลียก่อนก็ได้ กัดเร็วๆ
โอ้โหเสียง ลูกเลย
อือหือ เป็นไงคะ
หวาน
อร่อยกรอบ
กรอบ กรอบจริง กรอบพอดีกินแต่เหี่ยว
โอเค
ขอบคุณนะครับพี่ดาวลึกเนาะขอบคุณครับ
พี่จารึกเพื่อนแม่สุนารีเขาฝาก
ฝากมาให้เป็นอินทผลัมเนาะ
หนูลองชิมดูสิอร่อยมาก อร่อยจริง อันนี้สวนเขาอยู่สายไหมนะ
อยู่ทางไหน
จ้ะ ลองกัดดู
กรอบเลยใช่ไหม
ล้างแล้วพี่ตูนล้างแล้ว
กรอบเลยเนาะ
กรอบก็ลองชิมไหมเนี่ย นี่เนาะ
กัดแล้วหน่อยสิ
เลียก่อนก็ได้ กัดเร็วๆ
โอ้โหเสียง ลูกเลย
อือหือ เป็นไงคะ
หวาน
อร่อยกรอบ
กรอบ กรอบจริง กรอบพอดีกินแต่เหี่ยว
โอเค
ขอบคุณนะครับพี่ดาวลึกเนาะ
เดี๋ยวมันไหลเข้าคอโอเค
ขอบคุณครับ
พี่จารึกเพื่อนแม่สุนารีเขาฝาก
ฝากมาให้เป็นอินทผลัมเนาะ
หนูลองชิมดูสิอร่อยมาก อร่อยจริง อันนี้สวนเขาอยู่สายไหมนะ
อยู่ทางไหน
จ้ะ ลองกัดดู
กรอบเลยใช่ไหม
ล้างแล้วพี่ตูนล้างแล้ว
กรอบเลยเนาะ
กรอบก็ลองชิมไหมเนี่ย นี่เนาะ
กัดแล้วหน่อยสิ
เลียก่อนก็ได้ กัดเร็วๆ
โอ้โห เสียง ลูกอะ
อือหือ เป็นไงคะ
หวาน
หวาน อร่อย กรอบ
กรอบ กรอบจริง กรอบไม่ได้กินแต่เหี่ยวๆ